ถ้าคุณเป็นคนผิวแพ้ง่าย ลองเอา ห้า ข้อนี้ไปใช้ลองดูค่ะ จะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวหน้าของคุณ และหลีกเลี่ยงอาการแพ้หลังจากเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ค่ะ ห้า ข้อมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ข้อแรกเลยก็คือ หนึ่ง ก่อนที่เรานะคะจะเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยควรจำเป็นจะต้องดูฉลากสินค้าก่อน ว่ามีเลขที่จดแจ้งไหม มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนแพ้น้ำหอมหรือแพ้แอลกอฮอล์ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในเรื่องของการดูแลบำรุงผิว เราควรดูที่ฉลากว่าเขามีน้ำหอมไหม มีแอลกอฮอล์ไหม หากไม่มีก็สามารถใช้ได้ค่ะ เนี่ยคือวิธีการง่ายๆนะคะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนผลิตภัณฑ์แต่เป็นคนผิวแพ้ง่ายนั่นเองค่ะ อย่างที่สองเลย ถ้าเราจะเปลี่ยนนะคะ ควรจำเป็นที่จะต้อง test กับตัวเองก่อน test สาม จุดหลักๆเลยนะ จุดแรกก็คือ test ที่บริเวณข้อพับ จุดที่สองค่ะก็คือ test บริเวณใต้ท้องแขน จุดที่สาม test หลังหูหรือว่าติ่งหู พื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่ใกล้กับผิวหน้าของเรามาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถ test ตรงบริเวณนี้ประมาณ สาม วัน ทาครีมหรือผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือตอนเช้าและตอนเย็น ลองดูนะคะว่ามันมีปฏิกิริยายังไงกับผิวของเราบ้าง และถ้าเรา test บริเวณข้อพับหรือใต้ท้องแขน ก็ควรใช้ระยะเวลาในการทดสอบเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันด้วย และอย่างที่สามนะคะ ถ้าเราเนี่ยสังเกตตัวเองแล้วแต่อยากได้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เราสามารถนะคะใช้วิธีการทดสอบอาการแพ้เหล่านี้ตามโรงพยาบาลหรือตามคลินิกความงาม ซึ่งเขาเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะทำให้เรานะคะได้ข้อมูลที่เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ และอย่างที่สี่นะ อันเนี้ยสำหรับคนผิวแพ้ง่ายไม่ควรที่จะทำเลยก็คือก่อนที่เรานะคะจะใช้ครีมต่างๆหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยควรหลีกเลี่ยงในกรณีที่เรานะจะต้องเอาหน้าของเราเนี่ยไปงานต่างๆ อย่างเช่น อีกไม่กี่วัน สอง วันนี้เราจะไปงานแต่งงาน งานบวชต้อง present งานไปพบผู้ใหญ่นะคะ ไม่ควรจำเป็นที่จะเปลี่ยนครีมหรือผลิตภัณฑ์นะ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดอาการแพ้ขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถดูแลทันแน่นอนค่ะ ควรหลีกเลี่ยงช่วงนี้เลยแหละ และอย่างที่ห้านะคะ ก็คือการที่เราเวลาที่จะเปลี่ยนเนี่ยเราควรเปลี่ยนทีละตัว และใช้ทีละตัวด้วย บางคนเนี่ยเวลาไปช้อปปิ้งทีเนี่ยอุ๊ยอันนี้ก็น่าใช้ อันนี้ก็น่าใช้ เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งเซตเลย ทั้งบำรุงผิวทั้งครีมกันแดด เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทราบเลยว่าเราแพ้ตัวไหน ในการเปลี่ยนครีมหรือเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ถ้าเรานะคะเริ่มต้นใช้ทีละตัว ลอง test กับผิวหน้าเราก่อนสักประมาณ สาม วันถึง เจ็ด วัน และเรารู้สึกว่าตัวนี้มันใช้แล้วเหมาะกับผิวหน้าของเรา เราก็ค่อยๆเอาตัวอื่นนะคะมา test หรือเอามาดูแลต่อ เพราะฉะนั้นการดูแลหรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนเนี่ยทีละตัวเนี่ยจึงเหมาะกับการสังเกต แล้วเหมาะกับการที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยควรจำเป็นจะต้องใส่ใจเลยละค่ะ ลองเอา ห้า ทริคง่ายๆ ห้า วิธีง่ายๆ ไปลองใช้กันดูนะคะ ขอให้คนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยกลับมามีผิวที่แข็งแรง และมีสมดุลของผิวหน้าเรียบเนียนใสเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งเนาะ และถ้าใครนะคะสนใจที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับธรรมชาติบำบัดในการดูแลผิวหน้า ก็อย่าลืมเบลล่าทีนะ น้ำมันมะรุมผสมทองคำแท้บริสุทธิ์เบลล่าทีค่ะ